คำว่ากรรมฐานไม่ใช่หมายความต่ว่าผู้เป็นพระเป็นสงฆ์หรือว่าคารวะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติพึกหัดลุกขมูลร<ม>ือเดินยังกลมแล้วจึงจะเรียกว่ากรรมฐานเท่านั้นแค่ที่จริงเป็นขาานัาธ์ละทั่วไปหมด าว่าก,กรรมฐานในที่นี้กรรมะคือการกระทำฐานะคือที่ตั้งทำแล้วทำในที่ใดตั้งในที่ใดที่นั้นเราเรียกว่าก,กรรมฐานมีหมายความทั่วไปหมดพวกชาวบ้านชาวเมืองเขาทำการทำงานทำให้แน่แน่เต็มที่ก็เ,เรียกว่าก,กรรมฐานเหมือนกัน ทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำอะไรต่างๆทำบ้านทำเรือนทำงาน่อส้างทุกสิ่งทุกประการที่เราตั้งใจทำจริงจัง,จงนั่นเราเรียกว่ากรรมฐานคือทำให้มันทำที่ตั้งให้ทำให้มันมัน,มนในจิตนั้นนั้นเรียกว่ากรรมฐานเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่แค่ผ้า,าเท่านั้นหรอก ทว่ากรรมฐานกรรมฐานในที่มีท่านพูดเฉพาะที่พูดเฉพาะนั้นเรื่องการทำสมาธิภาวนาเป็นกิจกรรมที่หนึ่งซึ่งทำให้จิตแน่ๆเรียกว่ากรรมฐานทำสมาธิภาวนามีคำบริกรรม ้มันแน่วแนว่เต็มที่ในจิตวอกแวกท่งไปมาหน้าหลังจนกระทั่งจิตแนวแน่เต็มที่เป็นสมาธิพาวนานั่น,นเรียกใน,ในท่านเรียกว่าเอกคตาลมคือจิตเป็นอันหนึ่งยังเรียกว่าสมาธิมันมีเลยเฉพาะเรียกกรรมฐานในพุทธศาสนา ส่วนกรรมฐานที่ทั่วไปที่กล่าวมานั้นทำอะไรต่างแน่วแน่ลงเต็มที่ในสิ่งนั้นนั้นแต่เป็นของภายนอกไม่ได้อยู่เข้ามาในกายนั้นเขาเรียกกรรมฐานเหมือนกันแต่กรรมฐานในศาสนาเนี่แน่วแน่ลงเต็มที่แล้วให้เข้ามาในกายให้อยู่ที่กายแห่งเดียว จนกระทั่งพิจรารณาแน่วแน่เต็มที่กายก็ไม่อยู่ไม่อยู่ที่ปิดอันเดียวนั่นแหละเรียวกรรมฐานกรรมฐานมีหลายอย่างท่านอบรมหลายพิธีเนี่ว่ากรรมฐานสนี่สิทเมืนสติสิอธิ์ภนพปัสติเป็นต้น ให้เห็นเฉพาะตัวของเราไม่ได้เป็นดูในที่อื่นไม่ได้เพ่งดูในที่อื่นให้เห็นเฉพาะตัวของเราเท่านั้นหเห็นตัวของเราแล้วยังแน่วแน่เข้าไปจนหเห็นจิตของตนอีกมันอย่างเดียวเพ่งเอาภายในไม่ได้เพ่งภายนอกเมื่อเพ่งเข้ามาพิจารณาอยู่ในตัวของเราอย่างเดียวคือมัน มันใกล้เข้ามาอยู่ในตัวของเราเฉพาะตัวของเราเนี่ยมันใกล้เข้ามาที่สุดคือว่าพิจารณาอัตข์ในตัวของเราที่น้าของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนตตาจนเห็นเป็นของเปลยเน่าปฏิกูลเมื่อเป็นของไม่เที่ยงท้าวอน เราไม่พิจารณาก็เข้าใจเอาไปของเที่ยงทาวอไม่พิจารณาก็ไม่เห็นของเป็นของปฏิกูลทำเสริมสวยทุกสิ่งทุกประการให้รู้ราของที่ไม่ดีก็ทําให้มันดีขึ้นคือต้องการให้มันสวยนั่นเองต้องการทห้มันงามเองต้องการให้มันอยู่ทาวอนนั่นเองคือปกปิดความจริงของมัน ไม่ให้เห็นตามเป็นจริงแต่กรรมฐานนั้นท่านไม่ปิดท่านเปิดเปิดของจริงขึ้นมาให้เห็นพิจาณาของจริงมันปฏิกุูยังไงมันเปลอยเน่ายังไงมันเป็นของไม่เที่ยงยังไงถ้ามันชัดโดยตนเองมันจึงเรียกว่ากรรมฐานพิจณาที่เดียว ไม่ให้พิจารณาส่งออกภายนอกพิจารณาเห็นของจริงเสียด้วยเห็นของจริงตามไปจริงเราคิดเดูว่าตัวของเราน่ะเป็นเป็นของจริงยังไงว่าอสุภะวัิกูลน่ะมันเป็นจริงไหมพิจารณาผมขนเล็บปันหนังนื้อเยืกระดูกเงี่ยเป็นต้นโดยลำดับ หรือจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ไม่ต้องพิจารณาโดยลำดับก็ได้เหมือนกันขอไดไ้เห็นชัดลงไปแล้วกักนสมมุติว่าเราพิจาจรณาเฉพาะฟันของเราเนี่ยของปฏิกูลโสโครกเราต้องแป้งต้องนั้นทุกวี่ทุกวันวันนึงตั้งหลายหัวหลายครั้ง ฟันเป็นของปฏิกูลมีมูลฟันเกลกลังอยู่นั่นแต่ว่าฟันมันก็มีประโยชน์เคี้ยวอาหารแหลกให้แหลกแล้วจึงค่อยกลือนลงไปเฉพาะฟันแห่งเดียวพิจาจรณาเฉพาะฟันแห่งเดียวอาหารของที่เราเคี้ยวลงไปนะั่น คุกเข้าโดยน้ำลายถ้ามันมีน้ำลายก็กกืนไม่ได้มีน้ำลายคุกเข้าเทาเคี้ยวอาจะจนมันแหลกแล้วถ้าหากในขณะนั้นเราคลายออกมานั้นไม่สามารถเท่าเอาเข้าปาาอีกต่อมันนั่นก็แสดงออาปฏิกูลแล้ว เขาหน้าเกียดแล้วคือ่งไปอ่ะไปอยู่ในน้ำใส้ดันแล้วยิ่งแล้วใหญ่มันสามารถที่จะแล้วออกมาได้้อาอยู่ในกระเพาะเปื่อยเน่าปจ้าไปเกยย่อยไปตามสิ่งสารพัดท,ทุกอย่างที่มันย่อยออกไป มันต้องไปตามประสาทไปตามเส้นเลือดให้ไปบำรุงร่างกายทุกชิ้นทุกส่วนตั้งแต่เช่นผมตลอดถึงเท้าเอาไว้ว่าเข้าไปแห่งไอทุกชิ้นทุกส่วนอาหารเข้าไปนี้ทีเดียวนะแต่มันจัดแจงแต่งเรื่องของมันมันแต่งไปเองตามเรื่องของมันไปหลอดเลี้ยงเราไม่ต้องคำนึงถึงมันหรอก ก็ไปเข้าถึงกระเพาะแล้วชวนเศษเหลือไปไหลลงไปตามลำไส้ลำไส้ใหญ่เป็นอุจจาระปัสสาวะเป็นมูดเป็นคูดมิ่งเก็ปกใหญ่เม้นก็แสนเหม็นหน้าเกียดรตงกลุ้มพิ่งเกียดตึหน้าเกียด,ยดหน้ากลัวที่สุด นั่นแต่เองเฉพาะอันเดียวเท่าน,นั้นแหละเราไม่ต้องพิจารณาให้เกิดปฏิภาคหรอกปฏิภาคคือมันเป็นมิมิต่พิจารณาสุภานีตเดี๋ยวกิตรวมรวบลงไปเกิดเล่่เน่าเละออกไปหมดเลยอันนั้นเป็นปฏิภาคเขาเรียวกว่าปฏิภาคเราพิจารณาอย่างที่ว่านี่ไม่ต้องเกิดปฏิภาคอย่ากเห็นชัดตามนจริงเลย ภายนอกเราก็เห็นภายในล้วก็เห็น,น,เ,หนเรียกว่าญาณนะทัศนะเห็นทั้งภายนอกไปไหนส่วนในเรื่องเหมอนันค่อยพิจารณาเองนั่น,นเรียกว่าของปฏิกูลไม่ใช่ไม่ดีที่ไหนหคนเราพระพุทธเจ้าลัทเทศนาอุขลันตังปัคะลันตัง มีไท่สองปากคือว่ากกอ,อกลงไปทั้งทั้งปากนี่ละกันนายยไปท,งทางถารเรียกว่าไท่ไท่สองปากไหยยืตลอดเว่ลาทุกวี่ทุกวันบุกคลาลันตงังประกาลันตังท่านว่าง,ง,างานนั้นแล้วมีอะไรคนเรามีไท่สองปากท่นนั้นแหละ ไม่มีอะไรเลยวัดถุตัวไม่ดีอะไรละค่ะนี่เราเห็นชัดอย่างนี้เห็นปราเป็นจริงนี้เรียกว่าเห็นของจริงเห็นอันนี้เรียกว่าเห็นด้วยสมาธิจิตเนี่ยแน่นยังค่อยลงจังค่อยเห็นลงได้ถ้าจิตได้เป็นสมาธิมันไม่เห็นถ้าเห็นแต่ของสวยของงามของสกรปรกเราไม่อยากเห็น ถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิเเห็นตามเป็นจริงไม่มีสกปรกเลยเห็นตามเป็นจริงไม่มีสกปรกนั่นต้องเป็นออย่างนั้นยิงว่าโลกเห็นเป็นเรื่องโลกอันหนึ่งเห็นเป็นเรื่องธรรมอย่างหนึ่งถ้าจิตเป็นสมาธิเราเป็นธรรมถ้าจิตจะเป็นสมาธิจะเป็นโลกเห็นของสดสวยงดงามไปทุกสิ่งทุกอย่างตกแต่ง มันไม่สวยก็ตกแต่งให้สวยไม่งามก็ตกแต่งให้งามแท้ที่จริงตัวของเรามีงามอะไรหรอกไม่มีสวยอะไรหรอกแต่เราเข้าใจเรืของสวยของงามน้าจเขียนนั่นวาดนี่อะไรต่างตกแต่งวาดจีววาดปากอะไรต่างไปตามเรื่องอันเนี่ยแต่งผีไม่มีดีอะไรหรอกตัวนี้เรียกว่าซากผีแต่งสดสวยงดงาม เหมือนกับเขาแต่งโลงผีอเนี่ยทางภายนอกสวยสดงงามแต่ทางในม็นหึนอยู่เนี่ยตัวของเราก็เหมือนกันนะแต่งภายนอกนอก็แต่งสดสวยงงามทุกอย่างไม่อยากให้ไม่อยากดูฟ้องไม่ดีแต่ภา,ายในม็นหึ่งอยู่ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วจึงจะเกิดความสดสังเวช เห็นตัวตนของเรานี่เป็นของหน้าเบื่อได้เห็นอันอน,นั้นเรียกว่าเห็นอสุภะเห็นอันนี้จังแล้ว่ะนี่เห็นทุกขังแล้วอน้าตาแล้ว่ะนี่อย่างอธิบายเคยอธิบายฟังมาแล้วของไม่เที่ยงมันแปรปวนไปทุกวันทุกวัน จรงนความุดในโลกนี้มันมีเที่ยงสักอย่างเดียวเที่ยงแท้ก็คือความตายทุกคนต้องตายอะไรแต่งขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแล้วเสื่อมในตัวดั่างคดเกิดขึ้นมาแนะ้่วันหนึ่งก็ได้เสื่อมไปวันหนึ่งแล้วสองวันก็เสื่อมไปสองวันแล้วเดือนสองเดือนก็เสื่อมไปแล้วมันแก่ไปคือมันเสื่อมไป ทิ้งวัตถุทิ้งของ,วงหวงมดเหมือนกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเงาอวัทน์สำเร็จเสื่อมไปแล้วเสื่อมไปทุกวันทุกวันความข้อนัน้นเห็นยากถ้าไม่พิจารณาเห็นยากก็สร้างงานวัฒน์สำเร็จมันจะเสื่อมได้ไงอมันสายมันมันลำบากตัวยากอยู่เหมือนกัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาน,น,นับวันได้จะเสื่อมเสร็จไม่เสร็จก็ต้องเสื่อมทั้งที่เสื่อมนั้นทั้งสร้างให้ให้มันให้มัน,มนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเรือนก็นดีที่สร้างขึ้นมานั้นมันเสื่อมแล้วนั่นของวัตถุท,ที่ทำนั้นมันเสื่อมไปแล้วทำเสร็จแล้วก็เสื่อมไป อย่างว่าบ้านเรือนของเราทำาอางเนี่ยก็เสร็จแล้วก็เสื่อมไปเสื่อมไปทีละน้อยแะน้อยเดือนหนึ่งปีหนึ่งเสื่อมไปโดยลำดับถ้าไม่เสื่อมน้อยปีสองมปีไม่ใช่เมื่อกี้ไอ้มันก็นนถาวานมาคงอย่างนี้อันนี้มันเสื่อมมันยังค่อยสํารทสุดโฉมง่นอันปรานนราน่ยยังค่อยเห็นยังคอ่ยงคอยเห็นความสุดโมของมัน นั่นเรียกว่าของไม่เที่ยงตัวของเราก็เหมือนกันแก่วันแก่เดือนแก่ปีโดยลำดับไปถ้าหากว่ายังนุ่มยังวัยอยู่ก็เข้าใจว่าตนไม่มีไม่มีเสื่อมจนแก่เท่าวะชำรุดทุดสมแข้งขาวัวยวะทุกชิ้นส่วนปวดห่วยเจ็บน้นเจ็บนี่อะไรต่างๆยังค่อยรู้สึกว่า เสื่อมไปแล้วมันเสื่อมไปโดยลำดับแต่มันไม่ทันรู้ตัวเพราะมันมีพลังเพียงพอที่จะต้านทานต่อสู้สิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมไปนะั่นน่ะอันมันเสื่อมไปนะั่นน่ะเสื่อมไปทุกวันทุกวันนะั่นคือทุกเสื่อมไปทุกนาทีวินาทีนะั้นคือทุกมันไหะเป็นทุก ุกของเราเห็นนั่นนต่เพียงว่าจเจ็บหนักขั้งใหญ่ก็ทั้งนอนกับเสือกับหมอนยังค่อยรู้จักว่าทุกข์มีเจ็บปวดอะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่องจนลุกไม่ได้ยิงค่อยว่าทุกข์น,นั้นทุกเป็นบางครั้งบางครา,า,าวทุกใหญ่อันทุกทุกวันนี่น่ะมันมันความเสื่อมมันมันทนไม่ได้นะน่ะคือความทุกข์ทนอยู่ไม่ได้นั่น,น,นเรียกว่าทุกข์ มันแต่ปวนไปนะมันนั่นเรียกว่าทุก์น,นี่จังทุกขังนนะอันนั่นะะนั้นตาแล้วค่ะนี่มันมีสาระอะไรเลยเราหาสาระไม่ได้จะพูดถึงเรื่องเอาววยวะทุกชิ้นส่วนก็ไม่มีสาระอะไรเลยเช่นแขนขาไวยวะาร่างกายทั้งนี้ ไม่มีสาระอะไรสักนิดเดียวมีแต่เสื่อมไปสำนุษไปสุดโตไปโดยกำดัแล้วเกิดขึ้นมามาคองร่างกายนี้ร่างกายนี้ค่อยเสื่อมหมดไปหมดไปแต่จิตใจยังไม่เสื่อมเราใช้จิตใจน่ะมาใช้ของคนนี้แหละเอายาตน้าทั้งหกตาหูจมูกนิ้วกายใจเราใช้ได้แม้เมื่อยังมีเจ้าของอยู่ คือจิตถ้าหากจิตไม่มีแล้วใช้ไม่ได้ของอันนี้มดเรื่องอันนั้นเลจึงว่าไม่มีสาระแต่หากคู่ปฏิบัติอ่านี้อบรมจิตใจให้แน่วแน่เต็มที่แล้วไม่ใช่เห็นอย่างนั้นเห็นอนิจจังทุกขังนัาตาไม่ใช่เห็นอย่างนั้น ต้องเห็นอนัตตาก่อนตวต,วตัวนี้สาระเลยมันต้องเห็นชัดต้องเป็นอนาาอนัตตาก่อนกลับกันแต่กันเดียวกันนั่นเน่ยถ้าเห็นอย่างหนึ่งก่อนเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอนัตตาซะก่อนเพราะผู้ภาวนาจะต้องเห็นอนัตตาซะก่อนฉนั้นก็อน,นิจจังทุกขงัง ทั้งสามอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเห็นอะไรก็เอาถเถอะเห็นเหมือนกันนะแต่ความชัดของผู้ปฏิบัติตังตรงเห็นอนัตตางเดียก่อนของไม่เที่ยงเป็นทุกอย่างนี่แหละคนเราผู้ที่ตั้งใจพิจารณาอย่างนี้เหตุเฉพาะในกายของตนอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐานในภาษาพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานอันนี้ทำแน่วแน่เต็มที่จนกระทั่งหลุดพ้นจากทุกได้ไม่เหมือนกรรมฐานทั้งโลกกรรมฐานทั้งโลกประกอบการงานต่างๆเฉพาะนั้นให้สําเร็จไปได้เพราะเหตุที่จิตแน่วแน่เต็มในเพราะเหตุที่จิตตั้งมั่นในเรื่องนั้แน,แ,นแต่เป็นของภายนอกของภายนอกมันมีที่สิ้นสุดสักทีทาไปเถิดทําไปเท่าไหร่ก็ทําไปเถืดอมีปรุงไม่แต่งไปเรื่อยไป แป้ว่ากรรมฐานทางพุทธศาสนาเนะี่ยทำที่สุดให้ถึงที่สุดได้ถึงที่สุดได้ไนแลไงเราทำทึกจิตเข้าทั้งจิตแล้วมันถึงที่สุดทั้งนั้นนะ่ะแล้วของนั้นทิ้งวมดมันเข้าทั้งจิตแล้วถึงที่สุดทั้งหมดคือเห็นจิตขึ้นตน ว่าใครเป็นคนทำจิตจะเป็นคนทำใครเป็นคนปูมคนแต่งจิตจะเป็นคนปูมคนแต่งใครเป็นกิลเลสก็จิตเป็นกิลเลสใครละก็กจิตอปนละละกิลเลสน่านกิลเลสทั้งหมดไม่มีกิเลสทั้งหมดเรื่องอะไรสิที่เราอยู่นี่อยู่ด้วยกิลเลสประกอบด้วยกิลเลสทั้งนั้น เพื่อเพลินเมาลุ่มหลงทั้งหลายอยู่เลยกิเลสทั้งหมดเมื่ออยู่เลยกิเลสเน่ายยังมีวิธีสิ้นที่สุดคันเมื่อเห็นกิเลสเนี่ยล่ากิเลสกัมห,มหมดเรื่องสิ้นสุดเท่านั้นเนี่ยตั้งใจทำกรรมฐานยาเบงกรรมถอกมันถ่ายถ่ายไปถลอกถหลายไปไม่ได้ คาแม่แนวเนี่ยเต็มที่ทอดทุราทุกสิ่งทุกประการที่กังวลเกี่ยวของมดทุกสิ่งแ้ามันยังเหลือแต่กรรมฐานอันเดียวเชื่อมันในกรรมฐานของตนที่ตนปริการ,รอยู่นั้นแต่ปริการ,รพุทโธพุทโธก็เชื่อในพุทโธนะั้นแต่นาปาสติก็เชื่อในนั้นอนะ่ะอย่าไปทิ้ง ให้แน่วแน่เต็มที่ย่ไ้ไปทะลอกถลายไปเดี๋ยวอยากไปอยากได้โน่นอยากได้ดีมันไม่ได้เรื่องอันนั้นถ้าจิตแน่วแน่เต็มที่วางแล้วแน่วแน่เต็มที่มันก็วางหมดทันสิมันจะมีอะไรเหลือมันยังเหลือได้จิตกับสมากับพุทโธเท่านั้ออันนี้ทะลอกถลายอยอ่มัน ตงโน้นตรงนี้ไปคิดถึงโน้นถึงนี้มันก็ไม่เป็นสมาธิสักทีตอนนมันจะเป็นกรรมฐานได้อย่างไอางกรรมฐานเราจิตแนวแน่ที่จะก่อนจริงนะพวงมดไม่ลงอันเดียวไอ้ลงอันเดียวสักก่อนมันยัง่ค่อยมันยังค่อยเป็นมันยังค่อยเป็นต่อไปถ้าไม่ลงอันเดียวแล้วไม่มีที่จะเป็นไปได้หรอก เรื่องอนืงกัหมดเหมือนกันนั่นแหละอย่างการอาชีพมันต้องมีตัวซะก่อนทําการทํางานมันต้องมีตัวคือตนของเราเนี่แหละคือตัวของเราก็คือจิตของเรานั่นแหละถ้าไม่มีแล้วก็ทําอาการทําอะไรไม่ได้ทั้งนั้นมันต้องเกิดจากจิตอันเดียวซะก่อนในนี้นที่จิตในเราไม่รู้ว่าจิตคือยังไง มันตั้งอยู่ตรงไหนไม่รู้เรื่องก็ราเพราะเหตุที่ไม่วางนั่นเองไม่วางจรกิงนะกอยงหมดมันเป็นสมาเป็นกรรมฐานแล้ววางหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรค่านนี่ความว่างความความวางความปล่อยวางนั่นแหละมันว่างนั่นแหละความว่างนั่นแหละคือผู้รู้ว่าว่างนั่นแหละคือตัวจิตจนมันถึงความว่างแต่ก่อนมันยังค่อยเห็นจิต ตงปล่อยวางความว่างนั่นแหละรู้ว่าว่างนะคือตัวจิตน่ะไปงมหาแต่จิตอันผู้ไปงมหานั่นแหละเป็นตัวจิตนั่นเองไม่หาผู้งมหาแต่หางมได้วยที่อื่นผู้งมมันไม่ไม่ไม่เห็นตัวผู้งมมันมันก็ไม่เห็นจิตสิ ทำสมาทกรรมฐา,านในมันแน่วแน่เต็มทีจึงจะเห็นตัวจิตอันนี้อธิบายฝั่งเท่านี้แหละให้ทำตั้งใจทำต่อ